สวัสดีค่ะ อยู่กับอาจารย์แฟร์นะคะ กวินประภา ประภาวินรกุลจาก efin ค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์แฟร์จะมาแนะนำเทคนิคจับจังหวะซื้อขายด้วยหุ้น volume ซิ่งค่ะ จะเป็นอย่างไรเรามาติดตามรับชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักลงทุนดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน efin Mobile ก่อนเลยค่ะ เข้าไปที่ Play Store หรือว่า App Store ก็ได้นะคะ ค้นหาคำว่า efin Mobile แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำการล็อกอินค่ะ เพราะว่าฟังก์ชันที่เราใช้งานจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องล็อกอินนะคะ การล็อกอินของเราจะมีการเลือกโบรกเกอร์หรือว่าหลักทรัพย์ที่เราบริการอยู่นะคะ ใครที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีก็จะใช้ฟังก์ชันที่เราจะสอนต่อไปนี้ไม่ได้นะคะดูซิว่ามีโบรกเกอร์อะไรกันบ้างนะคะ ก็มีโบรกเกอร์ให้บริการอยู่มากมายหลายโบรกเกอร์เลยนะคะ ตอนนี้นักลงทุนก็เลือกโบรกเกอร์ได้แล้วสำหรับนะคะท่านใดที่ใช้บริการแบบแพลตินัมให้ทำการเลือกแบบ Member ค่ะ แล้วก็เลือก efin Member ใส่ Password ไปให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้กดยืนยันนะคะ ยืนยันจากระบบปกตินะคะ ที่เป็น basic ค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า Advanced ตรงนี้ค่ะนะคะ เป็นคำว่า Advanced เรามาเลือกฟังก์ชันที่เราจะใช้งานกันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ช่วยให้เราหาหุ้น volume เข้าได้ง่ายๆค่ะ ไปที่ขีดสามขีดค่ะ เสร็จแล้วไปที่คำว่า Ranking เลือก Compare Average Volume Price ค่ะ เมื่อเลือกการใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะใช้งานเราต้องมาเข้าใจฟังก์ชันนี้ก่อน คำว่า compare คือการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบ volume ปัจจุบันกับค่าเฉลี่ยย้อนหลัง ห้า วัน ดูว่าวันนี้เมื่อเทียบกับ ห้า วันย้อนหลัง แตกต่างกันกี่เปอร์เซ็นต์ กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ยกตัวอย่าง เอ ซี อี ค่ะ ปกติเทรดกันอยู่ สิบสี่ล้านห้าแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบ หุ้น วันนี้เทรดไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย หุ้นนะคะ ผิดปกติไป หนึ่งพันสองร้อยห้าจุดสามแปด นะคะ แล้วก็มีตัวของเปอร์เซ็นต์ change เนี่ยที่เพิ่มไปแล้ว สาม สามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาล้านปัจจุบันก็อยู่ที่ สี่จุดศูนย์สี่ นะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลของหุ้นตัวแรกที่มี volume ผิดปกติ เห็นไหมคะ ว่าผิดปกติมากๆเลย เทรดกันอยู่ สิบสี่ ล้าน ขึ้นไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านนะคะ นี่ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่มี volume ผิดปกติ แต่นี้ค่ะ หลายท่านมาใช้ฟังก์ชันนี้แล้ว แต่ไม่เคยตั้ง filter filter คืออะไร คือการบอกว่า เราจะตั้งค่าจะคัดกรองอะไรบ้างนะคะ ถ้าเราไม่ตั้งค่าอะไรเลย คุณจะเจอกับหุ้น เอ็ม ไอ ที หุ้นตัวนี้ค่ะ ปกติเฉลี่ยค่ะ เทรดกันอยู่ สี่ร้อยยี่สิบ หุ้นค่ะ วันนี้เทรดไป หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย หุ้น ผิดปกติเป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์เลย แต่ว่าหุ้นกลุ่มนี้จะใช้งานไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าคุณซื้อเข้าไปเนี่ย เกิดคุณซื้อไป ห้าร้อย หกร้อย หุ้น คุณจะขายหุ้นนี้อย่างไร ในเมื่อค่าเฉลี่ยเขาเทรดกันอยู่ สี่ร้อยยี่ ยี่สิบ หุ้นเอง แปลว่าหุ้นพวกนี้ไม่มีสภาพคล่อง ฟิลเตอร์ด้านบนทำมาเพื่อให้คุณใส่ตัวคัดกรองสภาพคล่องค่ะ เล่นหุ้น volume เข้าแล้วนะคะ หุ้นตัวนั้นจะต้องมี เอ วี จี value ค่ะ ใส่ให้ถูกช่องนะ เอ วี จี value ไฟ สิบ ล้านหรือมากกว่า สิบ ล้านก็คือเทรดกันไปเลยนะคะ เขามีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า สิบ ล้านแน่นอน คุณไม่ต้องกลัวว่าซื้อหุ้นไปแล้วจะติดหุ้นนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะติดนะคะ ตัวต่อมาค่ะ สิ่งที่เรารู้แล้วคือ เปอร์เซ็นต์ ซี เอ็ม พี อาร์ เปอร์เซ็นต์ ซี เอ็ม พี อาร์ คือค่าความผิดปกติ การใส่ตัวของ เอ วี จี value คือการคัดกรองสภาพคล่อง ตอนนี้ค่ะ เปอร์เซ็นต์ ซี เอ็ม พี อาร์ หรือเปอร์เซ็นต์ compare เท่าไหร่ล่ะ ที่มันเรียกว่าผิดปกตินะคะ ค่าผิดปกติของเขาก็คือประมาณ สามร้อย ต้นๆ สามร้อย ต้นๆ มีใคร สามร้อย ต้นๆ บ้างวันนี้นะคะ อ่า เรามาดูกัน นี่เลยนะคะ สามร้อย ต้นๆ สามร้อย ต้นๆ นะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนะคะ มี เอ อี ซี แล้วก็หุ้นทั้งหมดไล่ลงมา สุดท้ายที่หุ้นโมโนนะคะ ที่หุ้นโมโนก็ไล่กันขึ้นมาตามนี้เลย ตอนนี้เราตอนนี้ที่เราอัดรายการอยู่นะคะ อยู่ประมาณเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที ถามว่าหุ้นพวกนี้ซื้อได้เลยไหม ก็ต้องตอบว่าไม่ได้นะ เพราะว่าค่าเปอร์เซ็นต์ ซี เอ็ม พี อาร์ ที่มีความผิดปกติและน่าสนใจ คือเปอร์เซ็นต์ สามร้อย ต้นๆ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา หมายความว่าตลาดเปิดตอน สิบโมงใช่ไหม เปิดมา หนึ่ง ชั่วโมง มี volume ผิดปกติไปแล้ว สาม เท่าของ volume ปกติ แสดงว่ามันผิดปกติแบบมีนัยสำคัญ น่าสนใจ น่าเริ่มเข้าซื้อ และทั้งวันถ้าเกิดมันถูกต้องจริงๆตามหลักการของเรา ราคาหุ้นก็จะวิ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ นี่ก็เป็นตัวที่เป็นหุ้น volume เข้านะคะ เปอร์เซ็นต์ ซี เอ็ม เปอร์เซ็นต์ ซี เอ็ม พี อาร์ สามร้อย ต้นๆ ตอน สิบเอ็ด โมงนะคะ นอกจากนั้นต้องมีอะไรอีก ต้องเป็นหุ้นเขียวด้วยแน่นอนค่ะ ดูหุ้น volume เข้าแล้วใครก็อยากให้เป็นหุ้นเขียวนะ ถ้าเป็นหุ้น volume เข้าสีแดงก็ยุ่งเลยนะ แปลว่าคนแห่กันเข้ามาขายหุ้นนั่นเองค่ะ ก็ใส่ฟิลเตอร์นะคะ เป็นตัวของ change มากกว่าหนึ่ง เท่านี้คุณก็จะได้หุ้นที่เป็นหุ้นสีเขียวนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ไล่ขึ้นมาเนี่ยมีทั้งหมด ตอนนี้มีเขียวทั้งหมดแค่ ยี่สิบสอง ตัว แต่จริงๆเราดูลำดับได้ทั้งหมด สามสิบ ลำดับนะคะ เท่านี้เราก็จะได้หุ้นแล้ว หุ้นเขียว เปอร์เซ็นต์ ซี เอ็ม พี อาร์ สามร้อย ต้นๆ ตอน สิบเอ็ด โมง นอกจากนั้นค่ะ คุณจะต้องไปดู buy sell volume ว่าตอนนี้คนซื้อกับคนขายใครมากกว่ากันค่ะ ไปที่ขีดสามขีดค่ะ แล้วก็เลือก my list ค่ะ ใส่หุ้นไปค่ะ ใส่ชื่อหุ้นไป A C E ฟืบนะคะ อย่าใส่ผิดนะ โมโน ยกตัวอย่างใส่สองตัวแล้วกันนะคะอ่ะไปจิ้มตรงคำว่า พี โอ นะคะ มันจะเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ buy sell volume เปอร์เซ็นต์ buy volume นะคะ จะเป็นสีส้ม เปอร์เซ็นต์ sell volume เป็นสีม่วงค่ะ สีส้มมากกว่าสีม่วงนะคะ เปอร์เซ็นต์ buy buy มากกว่าเปอร์เซ็นต์ sell ถือว่าตอนนี้มีคนซื้อมากกว่าคนขาย ซึ่งหุ้นทั้งสองตัวก็ผ่านเกณฑ์นะคะ ถ้าตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงก็ถือว่าหุ้นสองตัวนี้น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนั้นยังซื้อขายไม่ได้เลยนะคะ ให้คุณไปดูกราฟด้วยนะคะ ว่าตอนนี้กราฟเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงไปที่กราฟค่ะ แล้วก็เลือกนะ เมื่อวานเป็นมาโครเนาะ วันนี้เป็น เอ ซี อี เอ ซี อี ใส่เข้าไปฟืบนะคะ นี่กราฟ อ่า แน่นอนนะคะ ราคาสูงกว่าจุดสูงสุดยอดเดิมอ่ะตรงนี้นะ ให้ดูสูงกว่าตรงนี้ ราคาปัจจุบันสูงกว่าตรงนี้ นี่ ปัจจุบัน ดอกจันเนี่ยสูงกว่าตรงนี้ก่อนหน้านะคะ สูงกว่าก่อนหน้า ก็ถือว่าน่าสนใจ น่าสนใจก็อาจจะเป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่ถามว่าแบบนี้ดีไหมไม่ดีนะ เพราะว่า body มันเป็นสีแดง body มันควรจะเป็นสีเขียวนะคะ เราไปดูอีกตัวกันค่ะ โมโน โมโน อ่า โมโนแบบนี้ดีค่ะ แท่งถึงจะ ถึงจะยังไม่สูงกว่าจุดก่อนหน้า แต่ว่าเป็นสีเขียวใหญ่ เป็นแท่งเขียวใหญ่ ถือว่าเป็นแท่งที่น่าสนใจนี่เป็นแท่งเขียวใหญ่ ฟืบแบบนี้เลยนะคะ ก็น่าสนใจแต่ยังไม่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ ทั้งสองตัวผิดกันคนละแบบ ตัวแรกเมื่อกี้ เอ ซี อี คือเป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่แท่งเป็นสีแดง ตัวของโมโนเป็นแท่งสีเขียว แต่ยังไม่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ ยังไม่เป็นแนวโน้มขาขึ้น คุณดูจากตรงนี้ก็ได้ มันต้องสูงกว่ายอดนี้ อ่า มันต้องสูงกว่ายอดนี้ อ่ะ ยอดไหนยอดนี้ ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้เองนะคะ มันยังไม่มากกว่ายอดเดิมของมันนะคะ อ่ะ แสดงว่าโมโนใช้ไม่ได้ อ่า เอ ซี อี ใช้ได้แหละ แต่ว่ายังไม่สวยมาก มันต้องเป็น body สีเขียวถึงจะน่าสนใจมากกว่านี้นะคะ ไปดูกันบ้างว่าถ้าเราซื้อตอนนี้ถูกหรือแพงกว่าคนส่วนใหญ่ไปที่ Volume Analysis ค่ะ เปลี่ยนเป็นศูนย์ day ด้วยนะ ใครที่ตั้งเป็นแนวรับแนวต้านไว้เปลี่ยนเป็นศูนย์ day นิดนึงค่ะ กด go นะคะ อ่า เป็น เอ ซี อี ปึ๊บค่ะ เอ ซี อี ค่ะ วันนี้ซื้อขายกันอยู่นะคะ ตั้งแต่ สามบาทเก้าสิบหก นะคะ ถึงราคาสูงสุดของเขาวันนี้คือ สี่บาทสิบแปด นะคะ อาจารย์แฟร์ทำการยืดขยายนะ ยืดขยายแบบนี้นะคะ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่บาทสี่ สตางค์นะคะ เราไปดูกันว่าแนวรับแนวต้านของเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ไปดู หกสิบ วันก่อนนะคะ หกสิบ วัน สี่บาท ราคาปัจจุบันอยู่ สี่บาทสี่สตางค์ สี่บาทสี่สตางค์อยู่ตรงนี้ นะคะ แนวรับของเขาค่ะ มีแท่งแนวรับเหมือนกัน นี่ สี่บาทสี่สตางค์คือแท่งนี้นะ แนวรับของเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ สี่บาท แนวรับอยู่ที่ สี่บาท แนวต้าน อยู่ที่ สี่บาทสิบสอง ตังค์ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย สี่บาทกับ สี่บาทสิบสอง ตังค์ ดูยังไง แท่งสูงสุดฝั่งซ้ายมือเป็นแนวรับ ให้ราคาปัจจุบันเป็นตรงกลาง แท่งสูงสุดนะ แท่งสูงสุดฝั่งซ้ายมือเป็นแนวรับ แท่งสูงสุดฝั่งขวามือเป็นแนวต้านนะคะ แนวรับอยู่ที่ สี่ บาทค่ะ แนวต้านอยู่ที่ สี่บาทสิบสอง ตังค์สำหรับ เอ ซี อี ค่ะ ต่อไปเป็นโมโนค่ะ อ่า โมโน ราคาปัจจุบันของโมโนนะคะ อยู่ที่ สองบาทหกสิบแปด ตังค์ค่ะ แนวรับ อ่า สองบาทหกสิบแปด ตังค์ อ่า นี่เนาะ สองบาทหกสิบแปด ตังค์ ซิลลิ่งอยู่ที่ สองบาทเจ็ดสิบ นะคะ วันนี้ก็ อ่า ยังไม่ไปถึงนะ แนวรับสำคัญนะคะ อยู่ที่ สองบาทหกสิบหก นะคะ ก็คืออยู่แท่ง แท่งใกล้ๆกันเลยนะ แนวรับ ส่วนแนวต้านค่ะ แนวต้าน แนวต้านจะเป็นตรงนี้นะคะ สองบาทแปดสิบสี่ สองบาทแปดสิบสี่ นี่ก็จะเป็นแนวรับแนวต้านของโมโนนั่นเองค่ะ เรียกว่าดูด้วยว่าเราเนี่ยถ้าซื้อวันนี้ดูโมโนนิดนึง ซื้อวันนี้ซื้อแพงหรือถูกกว่าคนส่วนใหญ่ นะคะ ราคาปัจจุบันดูนี่ ราคาปัจจุบันอยู่ที่สูงสุดแล้ว คนที่ได้ของไปเยอะที่สุดคือ สองบาทหกสิบหก ซึ่งเป็นแนวรับด้วยนะคะ โมโนนี่ใครได้ไป สองบาทสิบหก สองบาทหกสิบหก นี่ก็ได้เท่าเพื่อนเลย ได้เท่ากับมหาชนเลยนะคะ เรามาทบทวนเทคนิคกันนิดนึงค่ะ คนที่จะซื้อขายหุ้นนะคะ ด้วย volume ซิ่ง น่ะเขาทำกันอย่างไร หนึ่งนะคะ ก็คือดูตัวของ ซี เอ็ม พี อาร์ สามร้อย ต้นๆ ตอน สิบเอ็ด โมงนะคะ แสดงว่ามีคนกำลังเข้ามาสะสมนะคะ ตัวถัดไปนะคะ ข้อที่สองก็คือว่าต้องเป็นหุ้นสีเขียว เพราะแสดงว่าคนยังยอมจ่ายซื้ออยู่ ยอมจ่ายแพงๆ เพื่อให้หุ้นขึ้นนะคะ ข้อที่สามค่ะ ต้องมีเปอร์เซ็นต์ buy volume มากกว่า sell volume หรือมีเปอร์เซ็นต์ buy volume มากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าคนเนี่ยอยากจะซื้อมากกว่าอยากจะขายนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ กราฟเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือกำลังทะลุแนวต้าน แสดงว่าเป็นขาขึ้นยืนยันซื้อไปเนี่ยมันจะเป็นสาย follow trend เนี่ยมันจะดีกว่านะคะ แสดงว่าหุ้นกำลังจะขึ้น ข้อที่สี่ค่ะ ไปดูแนวรับแนวต้านนิดนึงค่ะ ว่าราคามีแนวรับแนวต้านเท่าไหร่ หรือว่าเราซื้อตอนนี้ซื้อได้เท่าราคาของคนส่วนใหญ่ไหม หรือว่าซื้อแพงกว่าคนส่วนใหญ่นะคะ นี่ก็จะเป็นเทคนิคดีๆค่ะ ที่อาจารย์แฟร์นำมาฝากกันนะคะสำหรับการจับจังหวะซื้อขายด้วยหุ้น Volume ซิ่ง สำหรับครั้งหน้าสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร รอติดตามรับชมกันสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ